สวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านนะคะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการแข่งขันของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีลีกญี่ปุ่นค่ะ วันนี้ขอข้ามไปทางฝั่งญี่ปุ่นกันก่อนนะคะ ซึ่งบุ๋มบิ๋มชัชชุอรเนี่ยได้ลงแข่งในช่วงเวลาเที่ยงตรงนะคะทุกคน และก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ 3-0 เซตค่ะ ด้วยสกอร์ทั้งหมด 25-22 25-15 และ 25-11 นั่นเองค่ะ ในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ก็จะมีเซตที่ 2 กับเซตที่ 3 ที่ทางวิกตอรินะฮิเมจิเนี่ยทำแต้มห่างจากคู่แข่งขันค่อนข้างเยอะเลยนะคะทุกคนห่างกันเนี่ยประมาณ 10 ถึง 14 แต้มเลยทีเดียวค่ะในเซตที่ 1 นะคะ บุ๋มบิ๋มก็ได้ลงตั้งแต่เซตแรกเลยค่ะ การเล่นของเซตที่ 1 ดูเหมือนจะสูสีนะระหว่าง 2 ทีมนี้นะคะทางคู่แข่งขันเนี่ยเขาก็เหมือนจับทางบุ๋มบิ๋มได้นะ ก็ต้องคอยปรับคอยแก้เกมกันไปค่ะ แล้วก็เหมือนเซตเตอร์ของวิกตอรินะเนี่ยไม่ค่อยส่งบอลให้กับบุ๋มบิ๋มได้ตีด้วยนะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในเซตที่ 1 นี้เนี่ยเป็นทางวิกตอรินะฮิเมจิสโมสรต้นสังกัดของบุ๋มบิ๋มสามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งขันได้ด้วยสกอร์ 25-22 ค่ะ ในเซตที่ 1 เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเกมมันค่อนข้างสูสีมากๆนะทำแต้มเนี่ยไล่มาเบียดกันตลอดค่ะ มาในสกอร์ 17-17 แล้วก็เบียดกันมาถึง 21-21 ไล่มาเบียดกันต่อ 22-22 นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นทางวิกตอรินะฮิเมจิทำได้ 3 แต้มรวดไปจบที่ 25-22 นั่นเองค่ะสำหรับการแข่งขันของดิวิชั่น 2 ลีกญี่ปุ่นเนี่ยเกมรับเหนียวมากๆนะคือหลายๆคนเนี่ยก็มีคอมเมนต์มานะคะ บอกว่านี่ขนาดแค่เป็นดิวิชั่น 2 นะ เกมรับยังเหนียวอย่างนี้เลย ยังเหนียวขนาดนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นดิวิชั่น 1 หรือว่าเป็นทีมชาติเนี่ยจะเหนียวขนาดไหนนะคะ ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าทางญี่ปุ่นเขาเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของเกมรับมากๆเลยนะ เขาจะไม่ยอมปล่อยลูกทิ้งเลยนะ จะพยายามเกี่ยวมาได้ตลอดเลยค่ะทุกคนสำหรับในช่วงเซตที่ 2 ค่ะ คะแนนของทางวิกตอรินะฮิเมจิคือทีมของบุ๋มบิ๋มเนี่ยนำห่างมากเลยนะนำหลายแต้มเลยนะคะ และมันจะมีช่วงช็อตสวยๆค่ะ ที่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเราสามารถบล็อกลูกตบของฝ่ายตรงข้ามได้นะคะ แล้วก็ตัว MB ของทางบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยนะคะในเซตนี้นะ แล้วก็จะมีจังหวะที่ชัชชุอรโมกศรีของเราเสิร์ฟเสียเองนะคะ เสิร์ฟออกในช่วงท้ายเซตด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สุดท้ายในเซตที่ 2 นี้ก็ยังสามารถเอาชนะได้ด้วยสกอร์ 25-15 นั่นเองค่ะ เข้าสู่เซตที่ 3 ค่ะ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี และเซตนี้นะคะ บุ๋มบิ๋มบล็อกไปหลายลูกเลยนะ น่าจะประมาณ 3-4 แต้มเลยที่บุ๋มบิ๋มทำได้ แล้วสกอร์ของทางวิกตอรินะฮิเมจิเนี่ยก็นำห่างไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ 9-3 แล้วก็ไล่มาจน 12-3 ค่ะ และจะมีจังหวะที่น้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรของเราเนี่ยหยอดสวยๆค่ะนะตีแบบฉลาดมากเลยนะไม่ต้องออกแรงเยอะเลยค่ะหยอดไปตรงช่องว่างสวยๆแล้วก็ทำแต้มให้กับทางวิกตอรินะฮิเมจินั่นเองค่ะคือจะเป็นช่วงที่บุ๋มบิ๋มเนี่ยตอนแรกเนี่ยตบลูกนี้ไปก่อนนะคะตบด้วยแรงเต็มๆของเธอเลยค่ะแต่ว่าทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขา defense ไว้ได้แล้วเขาพยายามทำเกมรุกกลับมานะคะแต่ทางวิกตอรินะก็ defense ไว้ได้ค่ะจนสุดท้ายบอลมาอยู่ตรงฝั่งที่บุ๋มบิ๋มยืนบุ๋มบิ๋มก็เลยหยอดทำแต้มไปได้นั่นเองค่ะวันนี้ต่ายก็นำไฮไลท์2ช็อตเด็ดๆนะคะจากการบล็อกและก็การหยอดของบุ๋มบิ๋มมาฝากกันด้วยค่ะและในเซตที่3นี้นะคะก็ทำสกอร์นำห่างไปเลย 25-11 ค่ะเอาเป็นว่าทางวิกตอรินะฮิเมจิเอาชนะติดกัน2เกมแล้วนะคะ 3-0 เซตในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะท่านใดมีอะไรอยากจะแนะนำติชมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ